ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนที เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
มาเลยค่ะ เปิดศึกข้อที่ 2
ราศีใดในช่วงนี้ถูกขัดลาภขัดยศ
ครั้งที่แล้วเนี่ยผมตอบ น้องคนหนึ่งไป คิดว่าดวงเคลื่อนทีเนี้ยพอดวงมันเคลื่อนปั๊บทุกอย่างก็เริ่มเคลื่อนตามแล้วดาวทุกอย่างเริ่มย้ายแล้วโทรไปถามนาซาเรียบร้อยแล้วว่า
โทรไปถามนาซาถึงเดือนดาวย้าย
ดาวย้ายไปมานู่นนั่น
คือคุณนี่รู้เรื่องดวงดาวที่สุดแล้ว
ผมโทรไปถามที่นาซาเลย
และนั่นคือราศี
ราศีมังกร ทำไมต้องมังกร
อย่างที่บอกเลยครับผมนาซาโทรมาบอกผม
อ้าว
ใช่
นี่มันเป็นเรื่องของดวงดาว
คือจริงๆไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเราคือครั้งที่แล้วอ่ะเราตอบ พี่แจ็คเพราะว่าเราไปว่าเราไปแบบเป็นเรื่องไม่ดีแล้วคราวนี้มันเคลื่อนมาเป็นเขาจริงๆอะไรผมก็เลยลองดูว่าแต่น้องเขาอะดีอยู่แล้วเขาเก่งเขาอะไรเขาอยู่แล้ว
นี่ตอบ แบบว่าอยากให้เขาอยากถูกไหมหรือว่ายังไงอยากตอบชื่อเขาแค่อยากจะพูดชื่อเขาขึ้นมาแค่นี้
อยากให้เขามองมา
อยากได้ธงอ่ะ
ถ่ายละครด้วยกันไหม
เคยถ่ายละครด้วยกัน
เคยค่ะละครเพิ่งจบไป
ใช่ละครเพิ่งจบไปอย่างที่บอกเลยน้องเก่งมากเลยอ่านบทตลอดเวลาเลย
ขอโทษนะคะมันต้องคุยอะไรกันขนาดนั้น
ใครพี่ไอ้
เปลี่ยน
ตีตากับจูเนียร์เนี่ย
เฮ้ยทำไม
ส่งซีกันตลอดเวลาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้า คุณเปลี่ยนให้เขามานั่งด้วยกัน แล้วเอาลิตามานั่งตรงนี้
เฮ้ยจะดีเหรอ
ได้ดีดีดีครับดีดี
อ้าวไอ้นี่
มาที่ลิตาค่ะเมื่อกี้เขาตอบเราด้วยแล้วตอบว่าราศี
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
เหมือนที่ตอนสีอาจจะงานยุ่งงานเยอะอะไรเงี้ยอาจจะมีคน
อันนี้อิจฉา
แค่คิดเฉยๆใช่อาจจะมีคนอิจฉาหมั่นไส้อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า
ก็รู้สึกว่าพี่พศเขาติดต่อเขาแล้วเนาะ
ใช่พี่พศติดต่อเขาแล้ว
ใช่
ว่าเจ๊เต๋วเนี่ยไม่เอาแล้วนะเนี่ยอยากได้
มันเกิน
อยากได้นักแสดงที่เล่นเจ๊แต๋วได้เขาบอกว่าเฮ้ยก็จีนะก็จีนะไม่เอาจะเอาพี่ลง ก็ได้เขาไม่เอานะ
แล้วจูเนียร์ตอบว่า
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
อันนี้คือปรึกษากันแล้ว
ปรึกษาสาวมาแล้วเหรอ
ไม่ตอนแรกผมจะตอบเขา ถามว่าออกไปยังผมจำไม่ได้ไง แต่เปลี่ยนใจแล้วคิดไม่ทันก็เลยก๊อปมาเลยเมื่อกี้ข้างๆ
ก๊อปใคร
ก๊อป
อ๋อ
คุณเล่นโทรศัพท์อะไรครับคุณถามใครฮะคุณถามใครฮะ คุณเล่นโทรศัพท์ถามใครฮะจูเนียร์ไลน์ไปเหรอหรือไง
ผมอยู่เฉย
ๆไลน์คุยกันเหรอเฮ้ย
ไลน์คุยกันเหรอพอ
ผมตอบสิงห์ครับ
เฮ้ยเปลี่ยนคำด้วย
เฮ้ยยังไงยังไง
งี้เอางี้ให้มันจบจบ ย้ายที่นั่งเลย
เปลี่ยนเลยจบ
เปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนกันง่ายๆอย่างนี้เลย
เด่นคุณหน้าเยิ้มเลยนะอ่ะสบายใจยัง
สบายใจแล้วครับสบายใจแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ถามเรา
โอเคโทษ
อะไรอ่ะ
ยาวเลยทีนี้ ไม่มีอะไรไม่มี
หูแดงทำไม แล้วจะหูแดงหน้าแดงทำไม
โดนแซวอ่ะเขิน
ตาไม่เห็นเขินเลยสบายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราว่าอายอะไรอ่ะ
อายทำไมอ่ะ
เอาร้อนหูแดง
หูแดงดูดิตัวร้อนมาก
อะไรเหงื่อออกเฮ้ยจริงจริงเหรอคะต้องแตะสิลองแตะสิ
โสดมากี่ปีนะโสดมากี่ปีแล้วนะ
สาม
3 ปีแล้วอ่ะ แล้วพอมาเจออ่ะไม่ได้เล่นละครด้วยกันอ่ะเคมีมันได้ไหม
ด่ากันอย่างเดียวเลย
ด่ากันอย่างเดียวเฮ้ยแต่ส่วนมากอ่ะละครไทยอ่ะทะเลาะกันก่อนได้กันตอนหลัง
ใช่
ผมไม่ไหวละ
ข้ามไป
ลิง
เขิน
จูเนียร์แล้วจูเนียร์จิ้นกับติตาแล้วเนยอ่ะลุงลงจิ้นกับเนยอ่ะที่
อยู่คนเดียวด้วยอยู่คนเดียวด้วย
เนย
จิ้นอะไรก็ได้
อยู่คนเดียว
ลุงลงจิ้นอะไรกันเนยหน่อย
ทั้งรายการไม่ได้ยินเสียงเนยเลยพอพูดเสร็จปุ๊บพูดได้ดีสุดๆเลย
คนเนี้ยโอเคนะตอนเนี้ยหูแดงร้อนไปหมดเลย
โอเคนะ
ฝั่งนู้นแชมป์กับเด่นคุณโอเคนะ
โอเคครับ happy
โอเคมากครับ
โอ้โห
ผมก็โอเคครับ
มาที่เนยค่ะตอบว่ารา
ศีธนูนั่นไงพูดอะไรกับลุงลงหรือเปล่า
ทำไมต้องธนู ทำไมต้องธนู อ้าว
อ้าว
อ้าวใจมีใจ
มีใจอะไร มันน่ะชะเง้อมองตลอดเวลา ลุงเอาอะไรลุง ไม่จะได้ตอบไม่ได้ตรงกันไง
ตอบลุงลง
ตอบลุงลงเพราะอะไรลูก
เพราะว่าเห็นแย่งบทเดียวกันอยู่กับพี่กอจีก็เลย
โดนขัดแข้งขัดขาไง
แค่ว่า
เหรอลูกคิดจริงเหรอคะ อันนี้คิดจริงเลยเหรอลูก
เดี๋ยวรอดูนะคะรอดูในภาพยนตร์
มีแฟนคลับแล้วหนึ่งคน
มาที่ลุงค่ะลุงลองตอบว่าราศี
กรกฎแชมป์
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎเป็นแชมป์
คือรู้เรื่องราวของมานะเคยถ่ายละครด้วยกันคือมันจะมีปัญหา อยู่หลายเรื่องในชีวิตมันอ่ะมันก็ปัญหาไม่ได้แรงอะไรแล้วแต่มันก็คอยแก้อยู่ของมันอยู่ตลอดเวลา ทั้งข่าวเรื่องคู่กรณีอันนี้มาถามว่าเฮ้ยคนเก่าเปล่าวะไม่ลุงคนใหม่แล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหมือนสู้อ่ะเหมือนจะโดนมรสุมอะไรไม่สนใจจะลุยต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเด็กเก่งคนหนึ่งที่รู้ว่ามันเป็นคนพยายามแล้วก็ขยัน แต่ยังไงก็แล้วกันอะไรที่มันเข้ามาในตัวมันก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี
ค่ะ
มาจีจีโย
จ้าตอบว่าราศี
มังกรทำไมต้องมังกร
เพราะว่ามังกรคือราศีของพี่ฮั่นค่ะ
อ้าวแล้วทำไมเขาโดนขัดแข้งขัดขาหรอ
มันแบบเวลาเขาแบบทำแบบโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบช่วงแรกๆมันก็จะแบบชอบแบบ ขัดขัดติดติดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบกำลังจะดีแล้วก็แบบอ่ะ มันก็ขัดอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันจะแบบมีเคล็ดลับที่มัน
พี่ฮั่นเป็นเหรอพี่ฮั่นก็โดนเหรอแบบเหมือนแบบจะออกเพลงเอ้ยมันจังหวะไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
แบบถ่ายแบบเพลงแบบเสร็จหมดแล้วอัดหมดแล้ว MV ก็ถ่ายเสร็จแล้วออกไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นเพลงเก่า
ลิขสิทธิ์ไม่ได้
ลิขสิทธิ์ไม่ได้แต่ตั้งแต่แรกอะเขาคุยกันแล้วไงว่าเขาได้แต่พอจะออกอะเขาไม่ให้คนที่ดูแลตอนแรกอะคือแบบเขาก็แบบมีอุบัติเหตุแล้วก็
ตายเสียชีวิต
ก็เลยแบบเขาแบบไม่มีใครคนดูแลตอนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเรื่อง
ก็เลยแบบ
ไม่คาดฝันเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแต่แบบไทย MV ก็เสร็จเรียบเลยหมดแล้วอะ
เละเลยอย่างนี้เละเลยอันนี้เข้าใจเลยมันก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นราศีพี่ฮั่นโอเค
ครับ
ตอบว่าราศี
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
คือได้
ตอบคนละคนด้วยนะ
ฉีกอะ
แล้วแต่
แชมป์ชนาทิพย์เนี่ยเขาเตะบอลดีอยู่นะช่วงเนี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือแชมป์เนี่ยได้มีโอกาส อ่านข่าวน้อง ได้อ่านข่าวน้องแล้วก็ดูชีวิตน้องแล้วก็น้องเป็นคนที่แบบ รักคุณพ่อคุณแม่มากแล้วก็ชีวิตเนี่ยอาจจะมีปัญหาในช่วงของปีนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ตรงเนี้ยมันผ่านไปได้เราให้กำลังใจน้องแต่บางทีไอ้ที่เขาบอกมาเนี่ยอาจจะมีแบบดวงโดนสกัดหรืออะไรเงี้ยปัญหาเนี่ยมันมีอุปสรรคมาอยู่แล้วผมก็เลยเชื่อว่ากรกฎในช่วงนี้อาจจะหนักอยู่ ก็เลยขอตอบเป็นแบบทางการหนึ่งว่าชาวกรกฎก็ระวังตัวแล้วกันครับ
นี่
มาที่เอ็มค่ะและเอ็มตอบว่า
ราศี
กรกฎทำไมต้องกรกฎ
เอ็มมารู้จักแชมป์มาตั้งแต่เคยเล่นหนังมาด้วยกันหลายปีแล้วเอ็มรู้สึกว่า แชมป์ก่อนที่จะมาเล่นหนังด้วยละครที่เขาเล่นไอ้ว่าบทเขาว่ามันไปได้ไกลมากๆกับตัวเขาเองอะแต่เขาเหมือนแบบ ถ้าในภาษาถ้าเรามัวเหมือนโง่เฮงเขาไม่เปิดอะเอ็มว่าเหมือนเขาก็โดนแบบว่าเดี๋ยวกำลังจะขึ้นเดี๋ยวล่วงอีกแล้วฮะ
ก่อนหน้านี้ชม
ไม่ชอบอยากได้
อยากได้เป็นผัวอันนี้คุยเรื่องงานเผื่อได้เป็นแฟน
ตอนนี้มองไม่เห็นหน้าแชมป์นะ
ทำไมอะพี่
เหมือนนี่ลิ้นมันบัง
ปากไม่ใช่ลิ้น
อ๋อนี่ปากเหรอโทษ
อยู่ดีก็อยากจะแบ๊วแลบลิ้นออกก็ แล้วแหละหนูคือว่าแบบเขารู้สึกว่าเหมือนเขา ดวงเขาโดนขัดตลอดอ่ะ
คุณมิ้น
ค่ะมิ้นตอบว่าราศี
ราศี กันทำไมต้องกัน
ติตาละครติตากำลังจะออน
อ้าวแล้วทำไมต้องโดนขัดแข้งขัดขา
ไม่ตอบได้ไหมคะเพราะว่า
พอคนมันจะมาโดนขัดแข้ง
เพราะว่ามันจะได้มันคืออย่าไปพูดเยอะเพราะว่าเด่นคุณเอา airtime ไปเยอะแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้กลับบ้าน
พูดให้น้อยลงได้ไหม
เฮ้ยอย่าไปนะเดี๋ยวมันไม่เล่นแล้วเดี๋ยวก็น้อยใจ
มันเล่นอยู่แล้วมันเล่นอยู่แล้วมันด่าตั้งแต่เทปหนึ่งแล้วมันก็พูด
แล้วเวลามันน้อยใจนะพี่ลิงมันชอบถอดเสื้อนะ
หรอ น้อยใจยังน้อยใจยัง
ถอดเสื้อนะมันถอดเสื้อนะ
พี่เอ็มด่าพี่เอ็มด่าหน่อยด่าหน่อย
ปล่อยไปซะ
มันถอดเสื้อ
กว่าจะถอดกล้องกว่าจะ insert อีกพอดีไม่ต้องไปกันแล้ววันนี้
ข้อสี่ค่ะ แล้วก็จีแต่ว่าราศี
ราศี
ราศีสิงห์ค่ะ
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ตอบตัวเองใช่
เพราะอะไรอ่ะ
คือปกติเวลางานต่างๆเนี่ยเวลามันเข้ามาหาเราเนี่ยมันจะเป็นการเช็คงานก่อน พอมันเช็คพอลูกค้าต่างๆ เช็คงานมาวันนี้ว่างไหม
สมมติคิวเราได้แล้ว
คิวได้แล้วคิวได้แล้วลูกค้าก็กลับไปพอกลับไปเสร็จปุ๊บไม่มี feedback กลับมาเลย เรารู้สึกว่าเหมือนงานมันเข้ามาเยอะจริง แต่ว่ามัน confirm เนี่ยค่อนข้างน้อย
confirm ว่าไม่เอา
confirm ว่าไอ้พิสดารนี่ได้ไหมคะเนี่ย
อย่าไปนะเพราะว่าจะเมื่อยเพราะว่าคนฝากเยอะมาก
วันนี้เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน
โอเค confirm ว่า cancel
ใช่
อย่างนี้ก็เลยว่ามันมีอะไรหรือเปล่าที่มาขัดแข้งขัดขาเราในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาที่แชมป์ค่ะ
ครับ
มีคนตอบแชมป์เยอะ
เยอะนะเยอะนะ
แต่แชมป์แต่ว่าราศี
กรกฎครับ
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ตัวเองเลย
ใช่ มันเหมือนเรื่องจริงเลยครับผม คือมันจะโดนขัดนู่นขัดนี่ตลอดเลย มันเหมือนกับชีวิตผมมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ครับ คือตอนแรกผมจะเชื่ออาจารย์เด่นด้วยนะ จะตอบตามอาจารย์เด่น เพราะว่าแบบเขาผู้น่าเชื่อถือ
เราต้องไม่ตามเขา
ที่ไปคิดมาผมว่าผมไม่เชื่อดีกว่า ไม่ค่อยน่าเชื่อถือละ
มันไปตอบลิต้ามันตอบลิต้าแย่ลิต้าไปโปรโมทแมสไงครึ่งชั่วโมงลิต้าอ่านผิดไหม
นั่นแหละผมก็เลยแบบคิดว่าตัวเองน่าจะแบบน่าจะโดนข้อนี้
คิดว่าไง
มันรู้สึก
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ตีตานี่มาจากอะไรลูก
คุณพ่อตั้งค่ะ
คุณพ่อตั้ง
พี่น้องมีพี่น้องแบบต่อเต่าต่อเต่าอีกไหม
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวแม่ชื่อตีตาตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะแม่
ทำไม
ตอนเด็กๆอะค่ะเขาอาจจะพูดอ้อแออะไรเงี้ยค่ะแล้วมันพ่อเขาก็เรียกไปเรียกมาไปไปมาก็เลยเป็นติตะไปเลยอะค่ะ
อ๋อก็คือพูดตาตาแต่ตูเลยมาเป็นตีตาอย่างเงี้ยเหรอแม่
แ
ไม่เป็นภาษา
ชื่อไม่มีที่มาสุด
ชื่อไม่มีที่มาสุด
ๆแล้วกว่าลูกจะพูดอ้อแอได้อะขวบหนึ่งนะตีตามีชื่อตอนขวบ
หนึ่งเหรออย่างเงี้ยเหรอแล้วตอนเด็กๆเรียกเขาอะไรอ่ะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาจะชื่อการ์ตูนแล้วปรากฏว่าคุณยายบอกว่ารอเรือเนี่ยเป็นกาลกินีไม่ให้ตั้ง
เลยเป็น
ตูนแล้วมันมาตีตะตีตาจากแต่ว่าราศี
ราศีสิงห์
เพราะว่าคิดว่าพี่ก๊อตจิทำงานพิธีกร น่าจะมีคู่แข่งในสายงานนี้
แป๊บนึงพวกมีคู่แข่งคุณไออภิสดาหันมา
ราคา
เราก็ถูกสิ
ก็ทุกวันนี้ก็ 5,000 ค่ะ
อ๋อ
ใช่
5,600 คลิปขึ้นบิลบอร์ดด้วย
ก็ยังไม่ firm เลยมันไม่ได้เพราะราคาแล้วล่ะเพราะนี่แหละ
โอเคป่ะ
อาจารย์ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ถูกขัดลาภขัดยศคือราศี
กรกฎ
กรกฎมีไหมครับ
กรกฎมี
มีคนตอบถูกไหมครับตอบถูกไหมครับ
ราศี
มีคนตอบ
ราศี
กรกฎ
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ดีน่านมถั่วเหลือง
อาจารย์ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ถูกขัดลาภขัดยศคือราศี
กรกฎกรกฎมีไหมครับกรกฎมีคนตอบถูกไหมครับ ตอบถูกไหมครับ
ราศี
มีคนตอบ
ราศี
กรกฎ
พิจิกครับ
เฮ้ย
ได้หรอรถอ่ะ อะไรตอนแรกจะตอบตัวเอง ก็ไม่คิดว่าจะมีคนอิจฉามากมายขนาดนี้
ราศี ที่ในช่วงนี้ถูกขัดลาภ ขัดยศได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ อันที่จริงเนี่ยโดยภาพรวมกันนะชาวราศีพิจิกดวงชะตาของคุณเริ่มพลิกจากร้ายกลายดีพลิกฟื้นมาแล้วตั้งแต่30 เมษายนที่ผ่านมาแต่แน่นอนมันย่อมมีกรรมวิบากเล็กๆน้อยๆเข้ามาสลับสับเปลี่ยนอยู่บ้างดังนั้นถ้าจะบอกว่าช่วงนี้ถูกขัดลาภขัดยศคือแปลว่ามีโอกาสจะได้ลาภแต่ถูกขัดถูกขวางมีโอกาสจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในช่วงประมาณเมษาพฤษภาก็อาจจะถูกขัดนะมีปัญหาที่ติดขัดสะดุดหน่อยเพราะช่วงนี้ชาวราศีพิจิกมีดาวอาทิตย์ ดาวพุธยศศักดิ์อัครฐานให้อาทิตย์ดาวอาทิตย์จรเป็นมรณะตั้งแต่กลางมิถุนายนเป็นต้นไป1 เดือนดาวพุธกับดาวศุกร์ก็จรเป็นมรณะด้วยดังนั้นอะไรที่จะลงล็อกมันก็ไม่ลงล็อกอะไรที่จะสำเร็จก็ไม่สำเร็จแต่ไม่ต้องกลัวมันเป็นไปแค่เดือนเดียวโดยประมาณก็ขอให้อดทนอดกลั้นตั้งสติอย่าประมาทก็ขอเอาใจช่วยชาวราศีพิจิกนะครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ถูกขัดลาภขัดยศได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ
ใจด้วยนะครับ
ผัวก็จะทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รักติดลบจบไม่สวยคือราศีพิจิกครับ
เอ้าพิจิกคือใครตอนแรกที่บอกว่าจะตอบตัวเองเพราะมันรู้สึก
หนูแค่มีความรู้สึกว่าเป็นคนหนูเป็นคนทำหลายอย่างแล้วแต่ก็จะไม่สุดสักอย่างหนึ่งในความรู้สึกตัวเองใช่จะไม่สุดจะแบบทำได้หนูเหมือนเป็ดอะพี่แบบบินก็บินอาจจะบินไม่ได้เก่งมากดำน้ำ
ทำได้ทุกอย่าง
ไม่คุณเล่นหนังคุณก็ได้หนัง
400 ล้านนะ
หนังคุณก็ดีนะ YouTube คุณก็ดีนะผมว่ามันแค่มีปัญหา
ระหว่างทาง
มันมีปัญหาเช่นแบบว่าสมมติเราทำกันอยู่ก็เหมือนแบบแยกทางกันกับเพื่อนอย่างเงี้ย
พอเราโตขึ้นเหมือนปัญหามันก็ค่อยๆงอกออกมาทีละนิดทีละนิดเหมือนโดนอะไรอย่างเงี้ย
เพลงก่อนละกันเพราะว่าแต่ละเพลงอะไรเงี้ยที่ออกมาอย่างเงี้ยคือทำไมมันแบบว่าไปบอกคนแต่งเพลงว่าแบบจะเอาแบบไหน
หนูบอกเลยหนูบอกฮุกของหนูในใจเลยว่า มนุษย์ป้าก่อนตอนแรกที่เปิดเมื่อกี้หนูบอกว่าอยากได้เป็น feel แบบว่า ไม่มีใครดูดีเท่าลูกป้าหรอกแบบจริงๆป้าข้างบ้านรู้ดีกว่าบ้านเราเสมออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะมันก็เหมือนเพลงเหมือนเพื่อชีวิตนะมันก็สะกิดต่อมความรู้สึกกันแหละจริงๆ
ก็เป็นเพลงเอามีมาทำด้วย
เพราะจริงๆเส้นทางในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยจริงๆนี่ก็มีอุปสรรคในการแบบคอมเมนต์แรงๆโดนด่าโดนอะไรอย่างเงี้ย
คุณโดนแบบเละเทะเลยไหมแบบว่าอุ๊ยอันนี้มันแรงสำหรับชีวิต
หนูว่าจะแรงมากถ้ากับตัวเองอ่ะเราจะรู้อยู่แล้วสมมติเราเขามาด่าเราอีนั่นอีนี่เรารู้อยู่แล้วเพราะปากคนเราเข้าใจได้แต่บางทีที่มันแรงมากจะไปถึงที่บ้านมากกว่า
เช่น
แบบว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เพราะ บางทีก็ไม่รู้เรื่องด่าเรื่องอะไรก็ไปเอะอะพ่อแม่ไว้ก่อนพ่อแม่ไว้ก่อน
ก็คือคนมาแตะที่บ้านครอบครัวเราอย่างเงี้ยเราจะเซนซิทีฟ
ใช่
แล้วคุณจัดการกับตัวเองหรือจัดการกับเขายังไง
แรกๆอ่ะเขามายังไงเราตามไปอย่างนั้นเลยด่าแม่ด่าแม่ แต่เขารู้สึกหลังๆมาว่าโอ้โหเราตามไม่หมดหรอกก็ร้องไห้แล้วก็กลับไปที่บ้านพอที่บ้านคุยคุยคุยเคลียร์แล้วก็แบบอ่ะที่บ้านเข้าใจแล้วก็จบเลย
มีไหมล่ะมีที่ปรึกษามีเพื่อนอ่ะคนเรามีปัญหาต้องนึกถึงเพื่อนไง
คุยกับจ๊ะเหมือนกัน
แล้วเขาแนะนำเราว่า
คล้ายกันเลยค่ะ ก็เป็น ถ้ารู้สึกว่าบอกไปเหอะอย่าไปอ่านสมมติถ้าสมมติจ๊ะมีดราม่าเราก็บอกจ๊ะอย่าไปอ่านพอเรามีมันก็บอกอย่าไปอ่าน
คือต่างคนต่างช่วยกันดึง
ใช่ค่ะ
เลือกที่แบบไม่ต้องตอบโต้ดีกว่าเสียเวลา
ใช่ค่ะตอบโต้ไปก็เท่านั้นฟ้องไปก็กว่าจะมาสุดท้ายก็ต้องมานั่งรับว่าอยู่ดีอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็ใจอ่อนอยู่ดี
ใช่ใช่แต่หนูเป็นแบบนี้นะถ้าเขามาแบบไหนอะถ้าหนูได้ด่ากลับอะต้องรับให้ได้นะเพราะหนูว่าปากหนูก็แจ๋วเหมือนกันแหละเราถ้าเรามาเจอกันสักตั้งนึงอะแต่สมมติพอเราด่ากลับไปเขาก็จะแคปในส่วนที่เราด่าอย่างเดียวแต่ตอนที่เขาด่าปุ๊บก็แค่แซวเล่นค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราไม่อยากจะ
อย่าไปแลก
เราแลกไปแล้วเหนื่อย
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆนะเรานึกว่าผมในภาพความรู้สึกผมนะผมนึกว่าเขาจะแรงสอยมันทุกดอกเลยด้วยซ้ำ
มันกลายเป็นเหนื่อยแล้วอะเหมือนแบบมุ้ยมีช่วงนึงที่หนูไม่เล่นเลย ก็เล่นอยู่แต่ว่าก็
ไม่หมายถึงก็เล่นแหละแต่ไม่ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจ
ตอนนี้ช่วยพิมพ์ด่ามาเลยครับตอนนี้
คือมันมีช่วงนึงที่กลัวไปเลยอะกลัวที่ไปงานที่ต้องเจอนักข่าวเราก็ไม่ได้ดังหรอกแต่หมายถึงโอ้โหถ้าแอบมีเรื่องเล็กๆมาแล้วเนี่ยโอ้โหโดนจ่ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเข็ดๆไปอยู่พัก
ก็นี่พูดถึงพวกดราม่าอะไรเงี้ยก็ยิ่งทำให้ดังเพราะว่ารายการเราติดต่อไป1 ปีนะคะถึงจะมีคิวมา
เอ็มมาอยากมามากรายการเนี้ยก็ถามผู้จัดการบอกเฮ้ยไม่มีเขาไม่ติดต่อเลยเหรอหรืออะไรเขาติดต่อมานานแล้วแม่แล้วเมื่อกี้เจอพี่เขาบอกว่าเกือบ2 ปีนะเอ็มที่ติดต่อเอ็มไปอะไรเงี้ย
ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มาเลยบางที
คือคิวไม่ตรงกัน
มันไม่ตรงมันไม่ได้ไม่ใช่ไม่ว่างเลยแต่มันไม่ตรงบางวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิวเยอะแหละท้ายที่สุดอ่ะ เอาก็สู้กันต่อนะเรื่องพวกนี้มันไม่ยากหรอก
ยิ่งดังยิ่งสูงยิ่งมีอุปสรรค
ค่ะ
ข้อนี้ค่ะไม่มีคนตอบถูกเลยเพราะฉะนั้นเด่นคุณและแจ็คจับมือ รอบนี้ค่ะคือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เอาละแจ็คและเด่นคุณนะ
นะโมโมโนนะโมนะโมนะโม
วันนี้จับก่อนเนี่ย
1 2 3แจ็คครับ โอ้โห
และแจ็คค่ะคือผู้โชคดีได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
ขอบคุณครับ
10,000
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ท่าน 12 ราศีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้ และพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้